ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ไลออนทิพวรรณเชื้อเจียดตน ได้ขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิไลออนสากล เพื่อที่จะขออนุมัติ Emergency Grant ในก่อนเที่ยงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม และไลออนสากลก็ได้อนุมัติมาตอน ห้าทุ่ม ใช้ระยะเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงในการอนุมัติโครงการนี้เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านและจังหวัดแพร่ และท่านผู้ว่าการภาคก็ยังได้นำเรื่องราวปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่มาบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ถึงความต้องการความช่วยเหลือในวาระผู้ว่าการภาคเยี่ยมสโมสรที่ผ่านมา และยังคงได้รับความช่วยเหลือจากสมาชิกเพื่อนไลออนอีกเป็นจำนวนมาก และตอนนี้ท่านผู้ว่าการภาคก็ได้นำปัจจัยต่างๆไปเตรียมซื้อถุงยังชีพเพื่อที่จะมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป เริ่มต้นเลยพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนคือในพื้นที่จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ และตอนนี้ลามเข้าสู่อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย และมวลน้ำขนาดใหญ่กำลังลงสู่แม่น้ำยม และลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่กรุงเทพต่อไป ขอให้ประชาชนทุกพื้นที่บริเวณทางผ่านของมวลน้ำขนาดใหญ่ ให้ระวังตัวและนำตัวเองออกจากจุดที่เสี่ยงภัยทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและปลอดภัยจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย ด้วยความห่วงใยจากผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ไลออนทิพวรรณเชื้อเจียมตน